สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงมาฝากให้คุณผู้ดูฟัง และช่วยสนับสนุนพวกเราผ่านบทเพลงในตอนจบ ถ้าชื่นชอบช่องของเรายังไงฝากด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลย
เวลาพูดถึง PTG เนี่ยนะคะ ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือปั๊มน้ำมัน สีเขียวๆ ใช่ไหมครับ เห็นกันทั่วประเทศเลย แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เอะเบื้องหลังปั๊มที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ย ความจริงแล้วมันมีความลับอะไรที่ขับเคลื่อนธุรกิจมหาศาลนี้อยู่กันแน่ ก็นั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลย เพราะว่าไอ้เจ้าเครื่องยนต์ทำเงินตัวจริงของ PTG เนี่ย บอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างที่เราเราคิดกันนะฮะ คือภาพจำแรกเนี่ย แน่นอน ปั๊มน้ำมัน PTG นี่เห็นกันทั่วประเทศเลยนะคะ มีตั้ง สองพันสองร้อยห้าสิบ กว่าแห่ง คือเป็นเครือข่ายที่แบบแข็งแกร่งมากเข้าถึงง่ายสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ตัวเลขที่มันพีคกว่านั้นก็คือ PTG เขามีจุดบริการที่เข้าถึงลูกค้าเนี่ย ทั้งหมดปาเข้าไป ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าแห่ง เอาและที่เหลือล่ะครับ มันคืออะไรกันแน่ นี่แหละครับเป็นสัญญาณแรกเลยที่บอกเราว่า เฮ้ย ธุรกิจของเขามันใหญ่กว่าแค่เรื่องปั๊มน้ำมันเยอะเลยนะ โอเค ทีนี้มาดูกันลึกๆเลยดีกว่า คือต้องเข้าใจก่อนว่า ถึงแม้การขายน้ำมันเนี่ยมันจะทำเงินได้เยอะมากๆก็จริงนะคะ แต่ว่าในโลกธุรกิจเนี่ยยอดขายอย่างเดียวมันไม่ได้บอกทุกอย่างเสมอไปนะ โดยเฉพาะเรื่องของกำไร อ่ะ ลองดูข้อมูลนี่นะครับ ถ้าเราดูแค่ยอดขายเนี่ย โอ้โห แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มาจากการขายน้ำมันล้วนๆ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลย ถูกไหมครับ มันก็ตรงกับภาพที่เราเห็นเห็นกันอยู่ แต่ช้าก่อนครับ นี่มันเพิ่งจะครึ่งเรื่องเองนะ และนี่แหละครับ จุดพีคของจริงมันอยู่ตรงนี้ พอเราเปลี่ยนมุมมาดูที่กำไรเท่านั้นแหละ โอ้โห ไอ้เจ้าธุรกิจนอนออยที่ทำรายได้แค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ กลับทำกำไรให้บริษัทได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย นี่แหละครับความลับที่ซ่อนอยู่ และเป็นจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันพลิกเลย คือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะคะ ธุรกิจน้ำมันมันเหมือนกับขายได้เยอะมาก แต่กำไรต่อชิ้นหรือต่อลิตรเนี่ยมันบางเฉียบ ในขณะที่ธุรกิจ non-oil เนี่ยถึงจะขายได้ไม่เยอะเท่า แต่กำไรต่อหน่วยมันหนากว่ากันเยอะมาก และนี่แหละครับ คือหัวใจของกลยุทธ์ PTG เลย จากจุดนี้เองครับ มันเลยเป็นที่มาของเครื่องยนต์สร้างการเติบโตตัวจริง ที่เราจะมาส่องกันในวันนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือกลุ่มธุรกิจ Non-Oil นี่เอง ที่เป็นเหมือนหัวใจหลักขับเคลื่อนอนาคตของบริษัทเลยก็ว่าได้ แล้วไอ้จักรวาล non-oil ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอ้โห เพียบเลยครับ ตั้งแต่กาแฟพันธุ์ไทยที่เราคุ้นเคยกันดี ร้านสะดวกซื้อ Max Mart ศูนย์บริการรถยนต์ Autobacs มี Subway ด้วยนะ ศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Max Nitron ก๊าซ แอล พี จี ไปจนถึงสถานีชาร์จรถ อี วี อย่าง Elex by พี ที คือแบบครบวงจรชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ แล้วดูภาพนี้สิครับ มันโชว์ให้เห็นเลยว่ากลยุทธ์นี้มัน work ขนาดไหน ดูสัดส่วนกำไรจาก Non-Oil สิคะ พุ่งแบบก้าวกระโดดเลย จากแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน ห้า ในปี หกหก แป๊บเดียวไม่ถึง สอง ปีดี กลายเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์คือมากกว่า หนึ่ง ใน สาม ไปแล้ว สุดยอดมาก แล้วในบรรดาธุรกิจ Non-Oil ทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันมีพระเอกอยู่คนหนึ่งที่แบบโดดเด่น เติบโตแบบน่าทึ่งสุดๆ ไม่ใช่ใครเลยครับ กาแฟพันธุ์ไทยของเรานั่นเอง โอ้โห ลองนึกภาพตามนะคะ แค่ เก้า เดือนแรกของปี หกแปด เนี่ย กาแฟพันธุ์ไทยเปิดสาขาใหม่ไปแล้ว เกือบ พันเก้าร้อย แห่ง คือมันเหมือนกับว่าเปิดสาขาใหม่กันแทบทุกวันเลยนะ แล้วนี่มันเกือบจะทะลุเป้าของทั้งปีไปแล้วด้วยซ้ำ คือเป็นการโตที่เร็วแบบไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่ข้อมูลที่ผมว่าพีคที่สุดเลยนะฮะ คืออันนี้มากกว่าครึ่งหนึ่ง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของสาขาพันธุ์ไทยทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วนะ นี่มันคือการพิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆ เลยว่า เฮ้ยแบรนด์นี้เขาก้าวข้ามภาพจำเดิมๆไปแล้ว แล้วก็แข็งแกร่งพอที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ในตลาดกาแฟที่แบบโคตรจะแข่งขันสูงได้แล้ว มันก็เลยสะท้อนคำพูดนี้ออกมาได้ชัดเจนมากเลยค่ะว่า เราคือแบรนด์กาแฟมวลชนอย่างเต็มรูปแบบ คือวิสัยทัศน์เขาชัดเจนมาก ว่านี่คือแบรนด์สำหรับทุกคนจริง ๆ ไม่ได้ผูกติดอยู่กับแค่ภาพของคนแวะปั๊มอีกต่อไปแล้ว แล้วที่มันว้าวกว่านั้นอีกนะคะ คือยอดขายมันโตเร็วกว่าจำนวนสาขาถึง สอง เท่า อะ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าความสำเร็จของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากการเปิดสาขาใหม่เยอะๆ อย่างเดียวนะ แต่มันหมายความว่าลูกค้าเก่าเนี่ยกลับมาร้านเดิมซ้ำๆแล้วก็ซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆ นี่มันคือสัญญาณของแบรนด์ที่คนรักจริงๆ มีแบรนด์ loyalty สูงมาก แต่เรื่องราวของ PTG มันยังไม่จบแค่นี้นะคะ เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่ธุรกิจไลฟ์สไตล์ ตอนนี้เขากำลังก้าวไปอีก step หนึ่ง ซึ่งเป็น step ที่สำคัญมาก นั่นคือการลงทุนในอนาคตที่ยั่งยืน หรือก็คือธุรกิจพลังงานสะอาดและสิ่งแวดล้อมค่ะ หลักการของมันก็ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ คือโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาจะไปรวบรวมขยะจากชุมชนต่างๆ แล้วเอามาผ่านกระบวนการแปรสภาพให้มันกลายเป็นเชื้อเพลิงขยะ หรือที่เขาเรียกกันว่า RDF ซึ่งมันเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่งคุณภาพสูงเนี่ยฮะ จากนั้นก็เอาไอ้เจ้าเชื้อเพลิงเนี่ยไปใช้ผลิตไฟฟ้าอีกที เป็นการเปลี่ยนขยะที่ไม่มีใครต้องการ ให้กลายเป็นพลังงานสะอาดนั่นเอง และโครงการนี้นะฮะ ผลดีต่อสิ่งแวดล้อมคือมหาศาลเลย เพราะมันสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า ห้าหมื่น ตันต่อปี ตัวเลขนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ งั้นลองนึกตามนะคะ มันเทียบเท่ากับการที่เราปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นปีละ แปด ล้านต้นเลยทีเดียว นี่แหละครับ ภาพของอนาคตที่ยั่งยืนที่ PTG เขากำลังสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้นะครับ มันคือการพลิกโฉมครั้งสำคัญของ PTG เลย จากบริษัทที่คนส่วนใหญ่รู้จักในฐานะคนขายน้ำมัน ตอนนี้เขากำลังกลายร่างเป็นแพลตฟอร์มไลฟ์สไตล์ที่มันครอบคลุมทุกมิติในชีวิตของเราเลย ตั้งแต่กาแฟแก้วแรกของวันไปจนถึงพลังงานสะอาดเพื่อโลกของเรา และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในวันที่ธุรกิจใหม่อย่างกาแฟ หรือพลังงานสะอาดของเขาเนี่ย มันเติบโตจนแข็งแกร่ง จนมีพลังเทียบเท่ากับธุรกิจดั้งเดิมอย่างน้ำมัน ลองจินตนาการดูสิครับว่า มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมพลังงานและค้าปลีกบ้านเราไปได้ขนาดไหน และในอนาคตข้างหน้า PTG จะยืนอยู่ตรงจุดไหนของเกมนี้ ก็น่าติดตามมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงมาเสนอ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับคำกล่าวที่ว่า หกสิบ ปีก็ไม่มีใครเหลือตรงนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลยค่ะ
เราทำงานเราไขว่คว้าเหมือนไม่มีวันจบ ลืมนึกถึงลมหายใจในปัจจุบัน สุดท้ายชื่อเสียงเงินทองก็จางหาย มีเพียงรักที่ทิ้งร่องรอยไว้ ไม่มีสิ่งไหน เป็นของเราจริง แม้แต่ลมหายใจ ก็มีเพียงชั่วคราว หกสิบปี ไม่มีใครเหลือตรงนี้แล้ว ทุกสิ่งที่เราแบกมาก็วางลง อย่าโกรธอย่าโลภให้ใจนั้นเอ่ยจงปลง ปล่อยให้หัวใจเบา เพราะสุดท้ายก็ต้องไปไม่ต่างกัน คนที่เคยหัวเราะ วันนี้ก็เงียบหาย คนที่เคยร้องไห้ ก็กลายเป็นเพียงฝุ่น ชีวิตคือการเดินทางแสนสั้น อย่าให้ใจจมกับสิ่งที่ไม่จีรัง หกสิบปี ไม่มีใครเหลือตรงนี้แล้ว ทุกสิ่งที่เราแบกมาก็วางลง อย่าโกรธอย่าโลภให้ใจนั้นเอ่ยจงปลง ปล่อยให้หัวใจเบา เพราะสุดท้ายก็ต้องไปไม่ต่างกัน ในวัง วนเวียนว่ายตายเกิด ใครเล่าจะอยู่ยั่งยืนตลอดไป หากเหลือเพียงเวลานี้ที่ยังหายใจ ใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดก็พอ หกสิบปี ไม่มีใครเหลือตรงนี้แล้ว ทุกสิ่งที่เราแบกมาก็วางลง อย่าโกรธอย่าโลภให้ใจนั้นเอ่ยจงปลง ปล่อยให้หัวใจเบา เพราะสุดท้ายก็ต้องไปเหมือนกัน อืม เมื่อวันสุดท้ายมาถึง ไม่มีสิ่งไหนจะติดตัวไป นอกจากความดีชั่วนั้น ที่ฝากเอาไว้กับโลกใบนี้ ไม่มีสิ่งไหน เป็นของเราจริง แม้แต่ลมหายใจ ก็มีเพียงชั่วคราว หกสิบปี ไม่มีใครเหลือตรงนี้แล้ว ทุกสิ่งที่เราแบกมาก็วางลง อย่าโกรธอย่าโลภให้ใจนั้นเอ่ยจงปลง ปล่อยให้หัวใจเบา เพราะสุดท้ายก็ต้องไป ไม่ต่างกัน